จะมาคุยถึง 13 item ของระบบ iso 9001 ค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ที่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องเอาเรื่องพวกนี้หยิบขึ้นมาขุดคุยขึ้นอย่างน้อยที่สุดนะคะ ปีละ 1 ครั้งเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยดำเนินการตามนี้ได้ไม่เป็นประเด็นนะคะ เวลาที่มีการ audit นะคะ จากภายนอกหรือภายในก็ตามนะคะ สวัสดีค่ะพบกับดิฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริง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  รีบเนาะอ่ะ at least once year มันทำให้ดิฟคิดคอนเซ็ปต์ในการทำคลิปนะคะ วันนี้ขึ้นมาได้อยู่ๆก็ปิ๊งขึ้นมาเลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้ดิฟจะมาคุยในตอนที่มีชื่อว่าอย่างน้อยปีละครั้งกำลังงามนะคะ จะมาคุยถึง 13 item ของระบบ iso 9001 ค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ที่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องเอาเรื่องพวกนี้หยิบขึ้นมาขุดคุยขึ้นมา หรือเอามาทำเอามา revise เอามาพูดคุย เอามาวิเคราะห์ เอามาทบทวนนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ปีละ 1 ครั้งเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยดำเนินการตามนี้ด้วย จะได้ไม่เป็นประเด็นนะคะ เวลาที่มีการ audit นะคะ จากภายนอกหรือภายในก็ตามนะคะ ไปดูกันว่า 13 item นะคะ ที่อย่างน้อยปีละครั้งกำลังงามมีอะไรบ้าง at least once a year นะคะ มีอะไรบ้างไปดูดิแจ้งก่อนนะ
นะคะ
เรื่องพวกนี้ที่ดิฟจะคุยทั้ง 13 item เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำในช่วงต้นปีนะคะอาจจะเป็นรอบปีชนปีจากครั้งที่แล้วก็ได้ เช่น ปีที่แล้วเราทำเดือนตุลาเราวนกลับมาทำเดือนตุลาอีกรอบก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยทำต้นปีหมดเลย เดี๋ยวกลางปีกับปลายปีไม่มีอะไรทำไม่ดีนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยให้ทบทวนเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยปีละครั้งกำลังงามนะคะ อย่างน้อยนะ ดังนั้นทบทวนมากกว่าปีละครั้งก็งาม งาม งามปะล่ำปะเหลือ งามแต่งามว่านะจ๊ะ 13 item นะคะที่ทบทวน revise หยิบมาดูมาปัดฝุ่น เอามาพูดคุยนะคะ เอามาประเมินอย่างน้อยปีละครั้งกำลังงามนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกค่ะ การพิจารณาประเด็นภายนอกภายในนะคะ หรือว่าบางคนทำในรูปแบบของ SWOT หรือว่าเราจะไม่ทำในรูปแบบของ SWOT ก็ได้ เราจะเขียนออกมาเป็นจุดแข็งจุดอ่อนประเด็นภายนอกภายในก็ได้นะคะ แต่ปีละ1ครั้ง ทำไมต้องปีละ1ครั้ง เพราะว่า1ปีเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเลยทั้งภายนอกภายในหรือว่าปัจจัยขององค์กรเราเองนะคะ เรื่องโรคระบาดเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ นานา ถ้าเราไม่เอามาทบทวนเลยเรื่องนี้มันก็จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กรนะคะ ดังนั้นเรื่องแรก 4.1 ค่ะ SWOT item ที่ 2 ค่ะ อยู่ในข้อ 4.2 ค่ะ ตารางความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ตัวนี้รบกวนทบทวนนะคะ สอบถามใหม่ด้วย เพราะว่าในหนึ่งรอบปี ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ stakeholder ของเราเนี่ยมีความต้องการและความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าเราทบทวนแล้วเหมือนเดิมอ่ะไม่เป็นไรนะ แต่อย่างน้อยต้องเอามาทบทวนเข้าใจไหมอย่าไปเดาเอาเองว่าเฮ้ยไม่ทบทวนหรอกยังไงก็เหมือนเดิมไม่เอานะคะ ไปสอบถามไปประเมินเขามาใหม่นะคะ อันนี้อยู่ในข้อ 4.2 นะคะ item ที่ 3 ค่ะ process approach หรือถ้าเพื่อนๆทำในรูปแบบของแผนภูมิเต่านะคะ เอามาทบทวนหน่อยเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในรอบปี มีเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันการทำงาน มีเพิ่ม process ขึ้นมาใหม่ มีเปลี่ยนแผนกในการทำงาน มีเข้าเอาโปรแกรมเข้ามาช่วย อะไรก็ตามเนี่ย ทบทวนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ทบทวนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำใหม่ก็ได้นะ เอาเอกสารตัวเก่ามาแล้วก็มาตรวจสอบค่อยพิมพ์ใหม่เป็น revision ใหม่ หรือ ตัวเก่าที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เขียนว่าทบทวนวันนี้วันนี้ไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ขอให้เอามาทบทวน item ที่ 4 ค่ะ ประเมินความเสี่ยงใหม่นะคะ ประเมินความเสี่ยงใหม่เพราะอะไร เพราะปีที่แล้วเราก็ประเมินความเสี่ยงไปแล้ว และเราก็มีการดำเนินเพื่อให้ความเสี่ยงมันลดลงโอกาสมันเพิ่มขึ้น มันมีการดำเนินการอะไรมากมายเลยในปีที่ผ่านมา ดังนั้นเราก็เลยต้องมีการประเมินความเสี่ยงใหม่ในทุกๆปี เพื่อให้ความเสี่ยงเดิมที่เคยดำเนินการไปแล้วมันตกไป ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็เสี่ยงตลอดปีตลอดชาติยิงยาวเลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีการทบทวนการประเมินความเสี่ยงและโอกาสใหม่ด้วยนะจ๊ะ item ที่ 5 ค่ะ Action Plan ในการจัดการความเสี่ยงและโอกาสก็ต้องทำใหม่นะคะ เรามีการทบทวนความเสี่ยงและโอกาสใหม่แล้ว ดังนั้นเราจะได้เนื้อของความเสี่ยงและโอกาสตัวใหม่ๆ ที่มันเป็นความเสี่ยงใหม่โอกาสใหม่ หรือแม้กระทั่งตัวเดิมที่ปีที่แล้วรักษาและไม่หายขาดก็ได้ แต่ถ้าเรายังคงอิงตาม Action Plan เดิม มันจะไม่ทำให้การจัดการเรื่องความเสี่ยงและโอกาสเนี่ยมีประสิทธิภาพเลย ทำไงมันก็ไม่ลด มันก็ไม่หาย เพราะเรายังทำด้วยวิธีการเดิมๆ ดังนั้นต้องมีการเขียน Action Plan ใหม่นะคะ item ที่ 6 ค่ะ พูดถึงเรื่องของการกำหนด KPI นี่ทำใหม่ทุกปีอยู่แล้ว KPI ต้องมีความ challenge ท้าทายและสะท้อนผลจากปีที่ผ่านมา อย่าตั้ง KPI ตลอดปีตลอดชาติ ของเสียไม่เกิน 10%ตั้งแต่ทำระบบ iso 9001 version 2000 มา ก็ของเสียไม่เกิน 10%ปัจจุบันก็ของเสียไม่เกิน 10% นะคะ ถามว่าแล้วอันเนี้ยอะไรคือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไม่มีเลย ไม่มีการแสดง แล้วปัจจุบันก็บอกว่าก็ยังทำไม่ได้ไงก็เลยเอาของเสียไม่เกิน 10% ก็แสดงว่าโอ้โหผ่านมา 20 ปี ไม่มีความพยายามที่จะส่งผลทำให้ระบบเนี่ยมันสอดคล้องตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือระบบมันเป็นไปตามที่องค์กรต้องการ หรือระบบมันสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเลยอ่ะอันนี้เป็นประเด็นปัญหาแล้วนะ ดังนั้น KPI ต้องมีการทบทวนทุกปี และถ้า KPI มีการทบทวนทุกปี ต้องส่งผลให้กำหนด Action Plan ของ KPI Revise ทุกปีด้วยนะจ๊ะ item ที่ 7 ค่ะ IQA จ้า Internal Audit ค่ะ Internal Audit ทำอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะคะ ถ้าทำห่างไปเนี่ยมันไม่ได้ผลอะไรหรอก มันไม่ได้ผลอะไรเลย ปีละ 1 ครั้งดิฟว่ายังน้อยไปเลย 6 เดือนครั้งก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ว่าองค์กรหรือว่าองค์กรเรามีปัญหามากน้อยแค่ไหน หรือหน่วยงานไหนอาจจะถูก audit ปีละ 2 ครั้ง หน่วยงานที่น่ารักหน่อยก็ audit ปีละครั้งเดียว อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยปีละครั้งเนี่ยเราต้องทำการ internal audit ให้ครบทุกหน่วยงานด้วยนะคะ item ที่ 8 ค่ะ Management Review นะคะ ต้องมีการทบทวนประชุมทบทวนฝ่ายบริหารให้ครบทุกวาระ 11 วาระตามข้อ 9.3.1 นะคะ ในรอบ 1 ปี ดังนั้นเราไปดีไซน์เอาเองว่าประชุมครั้งเดียวตูม 11 วาระเลย หัวแตกสมองปุ้ง โอ้เครียดมากเลยนะคะ หรือจะประชุมทุกๆ 3 เดือน ซอยวาระกันไป อย่างนี้ยังไงก็ได้ แต่สรุปภาพรวม 1 ปี ให้ครบทุกวาระตามที่ข้อกำหนดได้กำหนดเอาไว้ แต่ว่า ถ้าใครขยันหน่วยงานใครขยันจะประชุมปีละ2ครั้ง ทุกวาระเลยแต่ปีละ2ครั้งก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ item ที่ 9 ค่ะ Training Needs กับ Training Plan ทำปีละ 1 ครั้งนะคะ เพราะว่าแต่ละปีมันก็จะมีเรื่องที่แต่ละฝ่ายสนใจจุดอ่อนจุดบกพร่องปัญหาคุณภาพเรื่องเร่งด่วนเทรนกระแสต่างๆ แตกต่างกันไป ดังนั้นนะคะ การสำรวจความต้องการการฝึกอบรมปีละ 1 ครั้ง การจัดทำแผนการฝึกอบรมปีละ 1 ครั้ง อันนี้ก็กำลังงามนะจ๊ะ ต่อมา item ที่ 10 จ้า ในเรื่องของการทำแผน preventive maintenance นะคะ แผนการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ infrastructure ต่างๆ ทำยาวเลย ทำแผนปีอ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็มาถึงช่วงนั้นเราก็ไปดำเนินการตามนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น item ที่ 10 นะคะ item ที่ 11 คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่เป็นฝั่งของเครื่องมือค่ะ Calibration Plan แผนการสอบเทียบเครื่องมือนะคะ ปีละ 1 ครั้ง แผนนะทำปีละ 1 ครั้งนะคะ เครื่องมือแล้วแต่ว่าเครื่องมือเนี้ยจะสอบเทียบทุก 6 เดือน สอบเทียบทุก 1 ปี สอบเทียบทุก 2 ปีได้ แต่ให้มีคำตอบในการกำหนด ไม่ใช่ว่าไม่มีbudget ขี้เกียจอะไรเงี้ย ถ้าเครื่องมือมีการใช้บ่อยใช้เยอะอ่ะปีละ 1 ครั้ง มันก็ควรจะสอบเทียบปีละ 1 ครั้งประมาณนี้ แต่เครื่องมือถ้าเครื่องมือเสียบ่อย ก็อาจจะต้องสอบเทียบให้ถี่มากขึ้นนะคะ ก็เตรียมคำตอบตัวนี้ไว้ด้วย ต่อมาค่ะ item ที่ 12 ค่ะ อันนี้แนะนำเป็นข้อแนะนำนะคะ แนะนำให้เราทำการหาองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ organization knowledge ตามข้อ 7.1.6 นะคะ อย่างน้อยปีหนึ่งอ่ะมาทบทวนorganization knowledge กันหน่อยนะคะ อย่าให้องค์ความรู้องค์กรเป็นเรื่องที่ทำตั้งแต่ตอนขอระบบเนี่ย เมื่อ 15 ปีก่อน ปัจจุบันก็ยังมีเหมือนเดิม 3 เรื่องทำยิงยาวเลย 3 เรื่องไม่เอา เรากำหนดเป้าไว้เลยว่าเราจะทำการทบทวนองค์ความรู้เรื่อยๆ จริงๆ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำเรื่อยๆนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งอ่ะให้มันมีองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ไปหาความรู้ใหม่ๆมาซิแล้วมาสรุปรวมนะคะ เราจะได้เอามารวบรวมมาเป็นองค์ความรู้องค์กรถ่ายทอดคนอื่นนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะ ถ้าทำได้จะดีงามมากในหัวข้อที่ 12 นะคะ และหัวข้อที่ 13 นะคะ เอานโยบายคุณภาพมาทบทวนหน่อยซิว่าตอนนี้มันยังเหมาะสมกับองค์กรอยู่ไหม ตัวนโยบายคุณภาพสโลแกนที่เราประกาศ vision mission ต่างๆ ยังเหมาะสมอยู่ไหมนะคะ อันนี้เราก็ปีละหนึ่งครั้งเอามาทบทวนจะทบทวนใน management review หรือว่าจะคุยแยกต่างหากเลย หรือว่าจะเวียนเซ็นเวียนอะยังไงก็ได้แต่ให้มาทบทวน อย่ากำหนดนโยบายคุณภาพแล้วนิ่งไปเลยนะคะ มันไม่ดีนะจ๊ะ อ่ะ นี่คือ 13 item นะคะ ที่ at least once a year นะคะ อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งกำลังงามนะคะ เดี๋ยวดิบจะพูดไปไวๆ 13 item อีก 1 รอบนะคะ 1 SWOT ค่ะ 2 ตารางความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ 3 process approach turtle diagram ค่ะ 4 ค่ะ ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสค่ะ 5 ค่ะ แผนการจัดการความเสี่ยงและโอกาสค่ะ 6 ค่ะ KPI และ Action Plan ค่ะ 7 ค่ะ Internal Audit นะคะ การตรวจติดตามภายในค่ะ 8 ค่ะ การประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารนะคะ หรือว่า Management Review ค่ะ 9 ค่ะ 9 ค่ะ การทำ Training Need Training Plan นะคะขององค์กรค่ะ 10 ค่ะ ในส่วนของการดูแลเครื่องจักร Preventive Maintenance รวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ 11 ค่ะ ในเรื่องของ Calibration Plan การดูแลเครื่องมือวัดต่างๆ แผนการสอบเทียบทวนสอบเครื่องมือวัดนะคะ 12 ค่ะ การจัดการองค์ความรู้องค์กรนะคะ และ item ที่ 13 ค่ะ นโยบาย Vision Mission ขององค์กร ค่ะ ฝากเพื่อนๆไปทบทวนด้วยนะคะ ปีละ1ครั้งกำลังงาม แต่ถ้าขยันทบทวนถี่กว่านั้นก็ยิ่งงามงามนะคะ ก็อย่าให้ตกให้หล่นในเรื่องพวกนี้นะจ๊ะ ใครติดขัดประการไหนทบทวนอย่างไร หรือว่ารูปแบบไม่เข้าใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวดิฟจะไปตอบและเคลียร์ทุกข้อซักถามนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะคะ และจะตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามรับชมของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ